มาต่อกันนะคะ ตอนนี้เราอยู่ในหน้าที่ สิบเจ็ด นะคะ เรื่องที่ แปดจุดสองจุดหนึ่ง การสร้างและกลั่นกรองความคิดผลิตภัณฑ์ใหม่ ความคิดผลิตภัณฑ์ใหม่หรือ Product Idea เป็นความคิดเบื้องต้นที่สร้างสรรค์ขึ้นในช่วงแรกของการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ ดังนั้นในเรื่องที่ แปดจุดสองจุดหนึ่ง กล่าวถึงการสร้างความคิดผลิตภัณฑ์ใหม่ Idea Generation และการกลั่นกรองแนวความคิด Idea Screening เป็นขั้นตอนแรกและขั้นตอนที่สองของกระบวนการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ ก่อนนำไปพัฒนาเป็นแนวคิดผลิตภัณฑ์ Product Concept ต่อไปในเรื่องที่ แปดจุดสองจุดสอง หนึ่ง การสร้างความคิดผลิตภัณฑ์ใหม่ กระบวนการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่เริ่มต้นจากการค้นหาแนวคิด ซึ่งแนวคิดผลิตภัณฑ์ใหม่เป็นการตอบสนองโอกาสที่มีอยู่ในท้องตลาด อันเกิดจากความต้องการที่ยังไม่ได้รับการตอบสนอง หรือการนำเทคโนโลยีนวัตกรรมใหม่มาใช้ แนวคิดผลิตภัณฑ์เกิดจากปฏิสัมพันธ์ที่องค์กรมีต่อกลุ่มต่างๆ และแนวคิดในการสร้างความคิดผลิตภัณฑ์ใหม่ที่สร้างสรรค์ และการสร้างความคิดผลิตภัณฑ์ใหม่ Idea Generation เป็นการค้นหาความคิดผลิตภัณฑ์อย่างเป็นระบบ โดยอาศัยแหล่งความคิด สาม แหล่ง หนึ่งจุดหนึ่ง แหล่งความคิดภายในองค์กร Internal Idea Source เป็นแหล่งข้อมูลที่อยู่ภายในองค์กรธุรกิจเอง โดยกระจายตามฝ่ายหรือแผนกต่างๆ ทั้งในและนอกฝ่ายแผนกวิจัยและพัฒนา ซึ่งพนักงานในแต่ละฝ่ายมีความเชี่ยวชาญและมีส่วนร่วมการสร้างความคิดผลิตภัณฑ์ที่ดีเยี่ยมได้ เช่น หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่ง ฝ่ายการตลาดและการขาย Marketing and Sales Department ถือว่าเป็นฝ่ายที่ใกล้ชิดผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์มากที่สุด ได้แก่ลูกค้า ช่องทางการจัดจำหน่าย ซัพพลายเออร์ และคู่แข่งขัน จึงถือเป็นแหล่งข้อมูลที่สำคัญในการก่อเกิดแนวคิดผลิตภัณฑ์ใหม่ หนึ่งจุดหนึ่งจุดสอง ฝ่ายการเงิน Financial Department เป็นฝ่ายที่เกี่ยวข้องกับการจัดการทางการเงินและการบัญชีขององค์กร สามารถประเมินการลงทุนในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ รวมถึงผลตอบแทนที่คาดว่าจะได้รับจากการออกผลิตภัณฑ์ใหม่ หนึ่งจุดหนึ่งจุดสาม ฝ่ายวิจัยและพัฒนา อาร์ แอนด์ ดี Department เป็นฝ่ายที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับการคิดค้นพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ โดยศึกษาการปรับปรุงหรือคิดแนวริเริ่มผลิตภัณฑ์ใหม่จนถึงจัดทำผลิตภัณฑ์ต้นแบบ หนึ่งจุดหนึ่งจุดสี่ ฝ่ายวิศวกรรมและการผลิต Engineering and Production Department เป็นฝ่ายที่ควบคุมดูแลการผลิตสินค้าออกวางตลาด สามารถให้ข้อคิดเห็นถึงความเป็นไปได้ในการผลิต หนึ่งจุดหนึ่งจุดห้า ผู้บริหารระดับสูง Top Management เป็นผู้กำหนดทิศทางขององค์กรและการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ ดังนั้น ผู้บริหารระดับสูงสามารถวางแนวทางการพัฒนาผลิตภัณฑ์ รวมถึงตัดสินใจทางธุรกิจได้เด็ดขาด การรวมกันของพนักงานหลายฝ่ายก่อให้เกิดผลดีต่อการสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ใหม่ชั้นยอด โครงการหาความคิดผลิตภัณฑ์ใหม่ของบริษัทสื่อสังคมชั้นนำอย่าง ลิงก์อิน เปิดโอกาสให้พนักงานตั้งโครงการเพื่อนำเสนอกับผู้บริหาร และใช้เวลาวันศุกร์หนึ่งวันในแต่ละเดือน เพื่อร่วมกันทำโครงการความคิดใหม่ บริษัท ไพรซ์วอเตอร์เฮาส์คูเปอร์ส จัดการประกวดนวัตกรรม อเมริกันไอดอล เพื่อเฟ้นหาความคิดชั้นเลิศจากบรรดาพนักงาน ซึ่งทีมที่ชนะการแข่งขันจะได้รับเงินรางวัล หนึ่งแสน ดอลลาร์สหรัฐ และได้รับโอกาสในการเปิดธุรกิจใหม่ บริษัทของประเทศไทยอย่างบริษัทน้ำตาลมิตรผล เปิดโอกาสให้พนักงานขอเสนอไอเดียธุรกิจใหม่ๆ ถ้าผ่านการพิจารณาพนักงานสามารถมีส่วนร่วมในการจัดตั้งธุรกิจได้ ซึ่งถือเป็นการสร้างความมีส่วนร่วมต่อผลิตภัณฑ์ใหม่ได้เป็นอย่างดี หนึ่งจุดสอง แหล่งความคิดจากภายนอกองค์กร External Idea Source เป็นแหล่งข้อมูลที่รวบรวมจากผู้มีส่วนเกี่ยวข้องภายในองค์กร ตัวอย่างผู้มีส่วนเกี่ยวข้องภายนอกได้แก่ หนึ่งจุดสองจุดหนึ่ง ลูกค้า Customers ถือเป็นแหล่งข้อมูลที่มีความสำคัญมากต่อองค์กรหรือบริษัทที่ผลิตสินค้าหรือบริการ เนื่องจากผลิตภัณฑ์สินค้าหรือบริการใหม่ที่บริษัทผลิตออกมาเป็นจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องคำนึงถึงการตอบสนองความต้องการของลูกค้าเป็นประการสำคัญ ผลิตภัณฑ์ใหม่จึงสามารถจำหน่ายได้ในท้องตลาด และลูกค้าเป็นผู้ที่รู้ความต้องการของตนเองได้เป็นอย่างดี เช่น เสียงบ่นของลูกค้าที่ต้องยืนรอคิวรับอาหารที่สั่งไว้ ทำให้ร้านอาหารคิดค้นการใช้เครื่องแจกให้แก่ลูกค้าที่นั่งรอที่โต๊ะ จนกว่าเครื่องจะสั่นเมื่อถึงคิว เป็นต้น หนึ่งจุดสองจุดสอง หุ้นส่วนทางธุรกิจ Partner เป็นหุ้นส่วนที่ทำงานร่วมมือกันในการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ หุ้นส่วนทางธุรกิจเป็นแหล่งข้อมูลที่ใกล้ชิดเข้าถึงความต้องการของลูกค้าหรือผู้บริโภคเป็นอย่างดี เช่น พ่อค้าส่ง พ่อค้าปลีก ตัวแทนจำหน่าย เป็นต้น หนึ่งจุดสองจุดสาม คู่แข่ง Competitor เป็นธุรกิจที่คู่แข่งขันจำหน่ายผลิตภัณฑ์ในกลุ่มเดียวกับผลิตภัณฑ์ใหม่ ถือเป็นแหล่งข้อมูลที่จำเป็นต้องศึกษา เพื่อช่วยในการตัดสินใจคิดค้นและพัฒนาผลิตภัณฑ์สินค้าหรือบริการใหม่ เพื่อจำหน่ายออกสู่ท้องตลาดได้แตกต่างจากคู่แข่งขันที่มีอยู่ในปัจจุบัน ปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก เคลวิน แพลงก์ อายุเพียง ยี่สิบสาม ปี อดีตกัปตันทีมฟุตบอลในมหาวิทยาลัยแมริแลนด์ เบื่อหน่ายกับบรรดาเสื้อกีฬาที่มีอยู่ในท้องตลาดที่ไม่ระบายอากาศ ทั้งเขาและทีมต่างอยู่ในสภาพโชกเหงื่อตลอดเวลาที่เล่นฟุตบอล เคลวิน แพลงก์ เกิดความคิดจะผลิตเสื้อกีฬาที่ระบายเหงื่อได้ดี ทำให้รู้สึกแห้งสบายตลอดเวลา จึงกลายเป็นบ่อเกิดของแบรนด์ Under Armour ที่โด่งดังไปทั่วโลก อันเกิดจากการสังเกตจุดอ่อนของคู่แข่งในท้องตลาด หนึ่งจุดสองจุดสี่ แหล่งอื่นๆ Other Source เช่น ที่ปรึกษา สำนักงานออกแบบ หน่วยวิจัยในมหาวิทยาลัย หรือสถาบันวิจัยและศึกษา ข้อมูลจากนิตยสาร เว็บบอร์ด สมาคม และองค์กรด้านวิจัยต่างๆ สามารถเป็นแหล่งข้อมูลของแนวคิดผลิตภัณฑ์ใหม่ได้ทั้งสิ้น เช่น บริษัท พี แอนด์ จี Connect ที่เปิดโอกาสให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องภายนอกเสนอนวัตกรรมให้แก่ พี แอนด์ จี ในการตอบสนองความต้องการของตลาดได้มากขึ้น ผ่านเว็บไซต์ พี แอนด์ จี Connect หนึ่งจุดสาม แหล่งความคิดจากสาธารณชน Public Idea Source เป็นแหล่งข้อมูลที่รวบรวมผู้ใดก็ได้โดยไม่จำกัดว่าต้องเป็นผู้มีส่วนเกี่ยวข้องหรือไม่ ถือเป็นรูปแบบการเปิดรับนวัตกรรม Open Innovation โดยอาศัยการเชื้อเชิญเข้าร่วมสร้างความคิดสร้างสรรค์ในรูปแบบของ Crowdsourcing เป็นกระบวนการระดมความคิดจากสาธารณชน ผู้ที่สนใจเข้าร่วมกันแบ่งปันความคิด โดยอาศัยอินเทอร์เน็ตเป็นแหล่งช่องทางในการสื่อสาร เพื่อให้ได้ปริมาณความคิดที่มากที่สุด และมีความหลากหลายที่สุด ตัวอย่างแบรนด์เสื้อผ้ากีฬาของสหรัฐอเมริกา Under Armour เปิดเว็บ Idea House ให้นำเสนอความคิดผลิตภัณฑ์ใหม่เพื่อส่งเข้าประกวด และบริษัทจะนำไอเดียเข้าสู่กระบวนการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ต่อไป การสร้างแนวคิดผลิตภัณฑ์ใหม่ การสร้างแนวคิดผลิตภัณฑ์ใหม่ New Product Concept ให้ประสบความสำเร็จ จำเป็นต้องอาศัยแนวคิด สาม ประการ คือ อันเป็นบ่อเกิดของความคิดผลิตภัณฑ์ใหม่ได้แก่ หนึ่ง ความต้องการและประโยชน์ที่ได้ Need Benefit องค์กรพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ที่ตอบสนองความต้องการและเล็งเห็นประโยชน์จากการบริโภค เช่น สมุนไพรที่บำรุงสายตาเพื่อแก้ปัญหาผู้คนปัจจุบันที่ใช้สายตาการอ่านหนังสือหรือดูภาพจากหน้าจอมากเกินไป เครื่องดื่มประเภท Functional Drink ที่ให้ประโยชน์มากกว่าเครื่องดื่มทั่วไป เพราะนอกจากจะดับกระหาย ยังให้คุณค่าโภชนาการอีกด้วย เหมาะกับกระแสผู้บริโภคที่ใส่ใจสุขภาพมากขึ้น ดังนั้นผลิตภัณฑ์ใหม่จำเป็นต้องตอบสนองต่อความต้องการ หรือให้ประโยชน์สำคัญที่ตอบสนองความต้องการลูกค้ากลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง อันจะเป็นผู้ซื้อเมื่อผลิตภัณฑ์ใหม่ออกวางตลาด สอง รูปแบบ ฟอร์ม หมายถึง รูปแบบของวัตถุหรือสิ่งของ กรณีที่เป็นผลิตภัณฑ์ประเภทสินค้าที่สามารถจับต้องได้ การเปลี่ยนรูปแบบสามารถเกิดผลิตภัณฑ์ใหม่ที่ลูกค้าต้องการ เช่น การคิดค้นน้ำมันน้ำมะพร้าวที่เปลี่ยนจากรูปแบบธรรมชาติที่อาจดื่มได้ยากให้อยู่ในรูปแบบน้ำมะพร้าวกระป๋อง เนื้อทุเรียนที่เปลี่ยนรูปแบบเป็นทุเรียนอัดเม็ด เป็นต้น สำหรับผลิตภัณฑ์ประเภทบริการ รูปแบบอาจหมายถึงลำดับขั้นตอนการให้บริการที่กำหนดขึ้นเพื่อตอบสนองความต้องการหรือให้ประโยชน์ ดังนั้นการเปลี่ยนรูปแบบ เช่น บริการซักรีดที่รับส่งผ่านกล่องฝากเสื้อผ้าแทนการรับส่งที่หน้าร้าน การบริการอาหารปิ่นโตตอนพักกลางวันที่สำนักงานแทนการต้องไปใช้บริการที่ร้านอาหารที่อาจเสียเวลารอคิวนานกว่า เป็นต้น ซึ่งรูปแบบใหม่สามารถสร้างความพึงพอใจให้แก่ผลิตภัณฑ์ใหม่ได้ สาม เทคโนโลยี แนวคิดผลิตภัณฑ์ใหม่สามารถกำเนิดจากเทคโนโลยีสมัยใหม่ เช่น การใช้เทคโนโลยีอบแห้งแบบฟรีซดรายมาผลิตผลไม้อบแห้ง ทำให้กรอบอร่อย รสชาติแปลกใหม่ และเก็บไว้ได้นานเป็นปี และสามารถนำส่งไปขายยังต่างประเทศได้ การใช้เทคโนโลยีแอปพลิเคชันทางโทรศัพท์มาช่วยในการสั่งอาหารปิ่นโตออนไลน์ส่งถึงที่ทำงาน ทำให้บริการอาหารกลางวันถึงออฟฟิศสะดวกรวดเร็วและถูกต้องมากขึ้น เป็นต้น ภาพที่ แปดจุดห้า แสดงให้เห็นการสร้างแนวคิดผลิตภัณฑ์ใหม่จากพื้นฐาน สาม ประการ ถ้าแนวคิดผลิตภัณฑ์ที่ประกอบด้วยทั้ง สาม ประการย่อมเป็นแนวคิดผลิตภัณฑ์ที่มีการเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมค่อนข้างมาก เช่น แกร็บแท็กซี่ตอบสนองปัญหาคนกรุงเทพที่เรียกแท็กซี่ได้ยาก และรู้สึกไม่ปลอดภัย โดยใช้เทคโนโลยีแอปพลิเคชันออนไลน์มาจับคู่ระหว่างลูกค้าผู้ใช้บริการกับแท็กซี่บริเวณใกล้เคียงที่ลงทะเบียนข้อมูลตัวตนไว้แล้ว เปลี่ยนรูปแบบการบริการแท็กซี่ที่ต้องเรียกด้วยตัวเอง หรือจองผ่านอู่แท็กซี่ที่เป็นการเรียกแท็กซี่ผ่านสมาร์ทโฟน จึงถือเป็นนวัตกรรมที่เกิดขึ้นจากพื้นฐาน สาม ประการคือ ความต้องการ ประโยชน์ที่ได้ รูปแบบและเทคโนโลยี การกลั่นกรองความคิดผลิตภัณฑ์ใหม่ การกลั่นกรองความคิดผลิตภัณฑ์ใหม่ Idea Screening เป็นการคัดแยกให้ได้ความคิดผลิตภัณฑ์ใหม่ที่ยอดเยี่ยม และคัดทิ้งความคิดที่ไม่ดีออกไปให้เร็วที่สุด การกลั่นกรองความคิดผลิตภัณฑ์ใหม่ มีวัตถุประสงค์เพื่อหลีกเลี่ยงความผิดพลาด สอง ประการที่อาจเกิดขึ้น ประการแรกความผิดพลาดจากการละทิ้ง Drop Error เป็นความผิดพลาดที่เกิดขึ้นเมื่อองค์กรปล่อยทิ้งความคิดที่ดีไปอย่างน่าเสียดาย ซึ่งเกิดจากแนวโน้มการจับผิดในความคิดของบุคคลอื่น ประการที่สอง ความผิดพลาดจากการลงทุนในความคิดที่ไม่เหมาะสม Hold Error เนื่องจากต้นทุนการพัฒนาผลิตภัณฑ์จะสูงขึ้นเรื่อยๆ ตามกระบวนการพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่ผ่านไป จึงจำเป็นต้องคัดแยกความคิดที่ไม่ดีเพียงพอออกตั้งแต่ต้น โดยการจัดตั้งคณะกรรมการผู้บริหารเพื่อทบทวนความคิดผลิตภัณฑ์ อันประกอบด้วย ผู้บริหารอันดับสูงภายในองค์กร และผู้มีอำนาจตัดสินใจในหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับผลิตภัณฑ์ใหม่ เช่น ผู้บริหารฝ่ายการตลาด ผู้บริหารฝ่ายวิจัยและพัฒนา เป็นต้น อย่างไรก็ดีแนวคิดใหม่ของการเปิดให้แข่งขันและกลั่นกรองแนวคิดผลิตภัณฑ์ผ่านระบบคลาวด์เพื่อลดความผิดพลาดก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่สามารถนำมาใช้ร่วมกับระบบคณะกรรมการผู้บริหาร การพิจารณากลั่นกรองเกณฑ์ที่สำคัญ ตัวอย่างเช่น เกณฑ์ อาร์ ดับเบิลยู ดับเบิลยู Real Win Worth ซึ่งต้องอาศัยการพิจารณาตามคำถาม สาม ชุด ได้แก่ เป็นไปได้หรือไม่ Is it real? ความคิดผลิตภัณฑ์สามารถตอบสนองความต้องการของลูกค้าที่แท้จริงหรือไม่ ความคิดผลิตภัณฑ์เสนอคุณค่าได้จริงหรือไม่ ลูกค้าจะซื้อความคิดผลิตภัณฑ์นี้หรือไม่ สำเร็จได้หรือไม่ Can we win? ผลิตภัณฑ์นี้สร้างขีดความสามารถในการแข่งขันให้องค์กรหรือไม่ องค์กรมีความรู้และทรัพยากรในการจัดการความคิดผลิตภัณฑ์ใหม่นี้หรือไม่ คุ้มค่าหรือไม่ Is it worth? ความคิดผลิตภัณฑ์ใหม่นี้สอดคล้องกับกลยุทธ์การเติบโตขององค์กรหรือไม่ ความคิดผลิตภัณฑ์ใหม่นี้คาดการณ์ยอดขายได้มากน้อยเพียงใด องค์กรมีโอกาสทำกำไรหรือไม่ การกลั่นกรองความคิดผลิตภัณฑ์ นิยมใช้วิธีการให้คะแนนแบบถ่วงน้ำหนัก แสดงในตารางที่ แปดจุดหนึ่ง โดยตั้งเกณฑ์ปัจจัยที่จำเป็นในการพิจารณาความคิดผลิตภัณฑ์ และให้ค่าความสำคัญของแต่ละปัจจัย หลังจากนั้นให้คะแนนความคิดผลิตภัณฑ์จากสเกล ศูนย์ถึงหนึ่ง โดยที่ หนึ่ง เป็นคะแนนที่มากที่สุด หลังจากนั้นนำมาคูณกับน้ำหนักของแต่ละปัจจัยและรวมคะแนนของแต่ละความคิดผลิตภัณฑ์ เพื่อเปรียบเทียบและคัดเลือกว่าความคิดไหนควรผ่านเข้าสู่ขั้นต่อไป บริษัท Google สร้าง Google เป็นเครื่องมือการค้นหาที่ใช้กันมากที่สุดในโลก นอกจากนี้ Google มุ่งเน้นวางตลาดผลิตภัณฑ์นวัตกรรมมากมายที่เกี่ยวข้องกับสินค้าออนไลน์ ผลิตภัณฑ์ใหม่ที่ประสบความสำเร็จเช่น Gmail อีเมลที่มีฐานผู้ใช้เป็นจำนวนมาก หรือ Google Plus สื่อสังคมแชร์รูปและเรื่องราวคล้าย Facebook หรือ Google Chrome เว็บเบราว์เซอร์ รวมถึงผลิตภัณฑ์ระบบปฏิบัติการสมาร์ทโฟน Android แต่ Google ก็คิดค้นผลิตภัณฑ์ที่ไม่ประสบความสำเร็จอย่าง Google Answer รวมไปถึงหนึ่งในผลิตภัณฑ์ที่ Google ใช้ความพยายามอย่างมากที่สุด อย่าง Google Glass ซึ่งเป็นแว่นตาอัจฉริยะที่สามารถตอบรับโทรศัพท์ถ่ายวิดีโอและค่าด้วยเสียงเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟน โพสต์ข้อความบนสื่อสังคม และค้นหาด้วย Google ซึ่งได้ผ่านการทดสอบตลาดกับผู้ใช้หลายพันรายไปแล้ว แต่ต้องหยุดวางตลาดไปเนื่องจากความกังวลในความปลอดภัยและความเป็นส่วนตัวของข้อมูล เรื่องที่ แปดจุดสองจุดสอง การพัฒนาและทดสอบแนวความคิดผลิตภัณฑ์ใหม่ แนวความคิดผลิตภัณฑ์ Product Concept หมายถึง รายละเอียดที่แสดงให้เห็นถึงเทคโนโลยี หลักการทำงานและรูปแบบผลิตภัณฑ์ที่ตอบสนองความพึงพอใจให้แก่ผู้บริโภค การพัฒนาและทดสอบแนวความคิดผลิตภัณฑ์ใหม่ซึ่งอยู่ในรูปแบบที่มีรายละเอียดเพิ่มมากกว่าความคิดผลิตภัณฑ์ใหม่ การพัฒนาแนวความคิดผลิตภัณฑ์ การพัฒนาแนวความคิดผลิตภัณฑ์เป็นขั้นตอนที่สิ้นเปลืองน้อยกว่า เพราะจัดทำในรูปแบบภาพร่างหรือโมเดลสามมิติพร้อมคำอธิบายเท่านั้น แต่ทว่าแนวความคิดผลิตภัณฑ์เป็นสิ่งสำคัญ เนื่องจากแนวคิดผลิตภัณฑ์ที่ดีอาจนำไปสู่การสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ที่ดีได้ส่วนหนึ่ง แต่แนวคิดผลิตภัณฑ์ที่ไม่ดีตั้งแต่ต้น ไม่มีโอกาสสร้างเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีขึ้นมาได้เลย ดังนั้นกระบวนการพัฒนาแนวคิดผลิตภัณฑ์อย่างเป็นระบบจะช่วยลดความผิดพลาดที่อาจเกิดขึ้นในขั้นตอนนี้ กระบวนการ ห้า ขั้นตอนในการพัฒนาแนวคิดผลิตภัณฑ์ ประกอบด้วย หนึ่ง การแจกแจงปัญหาให้ชัดเจน Clarify the problem การพัฒนาแนวคิดต้องเกิดขึ้นจากความเข้าใจปัญหาของผู้ใช้ผลิตภัณฑ์ ทั้งปัญหาหลักและปัญหารอง ซึ่งรวบรวมจากผู้บริโภค ปัญหาประกอบด้วยปัญหาหลักที่เกิดขึ้นอย่างเห็นได้ชัด และปัญหารองเป็นปัญหาที่แตกย่อยจากปัญหาหลัก ตัวอย่างเช่น การออกแบบเครื่องถ่ายเอกสาร และออกแบบอาหารแช่แข็ง เครื่องถ่ายเอกสาร ปัญหาหลัก เพิ่มความเร็วในการถ่ายเอกสาร ปัญหารอง ตัวป้อนเอกสารต้นฉบับยังไม่เร็วนัก รอบการถ่ายสำเนายังไม่เร็วเพียงพอ การแบ่งเอกสารเป็นชุดให้เร็วมากขึ้น ข้าวต้มแช่แข็ง อุ่นแล้วและรสชาติไม่ดีเหมือนข้าวต้มทำสุกใหม่ ปัญหารองเก็บได้ไม่นาน สอง การค้นหาจากภายนอก Search Externally เป็นการค้นหาข้อมูลจากทางแก้ปัญหาจากภายนอกองค์กร เพื่อค้นหาหนทางแก้ไขปัญหาต่างๆ ที่เขียนขึ้นในขั้นตอนแรก ซึ่งสามารถค้นหาจากแหล่งภายนอกได้แก่ สองจุดหนึ่ง สัมภาษณ์ผู้ใช้ระดับแนวหน้า Lead User ผู้ใช้ระดับแนวหน้าหมายถึง ผู้ใช้ที่มีการปรับตัวรับนวัตกรรมได้อย่างรวดเร็ว เป็นลูกค้าที่มีปริมาณการใช้มาก และใช้ผลิตภัณฑ์มานาน สองจุดสองจุดสอง สัมภาษณ์ผู้เชี่ยวชาญ Expert เป็นผู้ทรงคุณวุฒิในการแก้ปัญหา อาจเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านผลิตภัณฑ์ อาจารย์มหาวิทยาลัย นักวิจัยหรือเจ้าหน้าที่เทคนิค สองจุดสาม ค้นหาสิทธิบัตร Patent สิทธิบัตรเป็นแหล่งข้อมูลรายละเอียดทางเทคนิค ความคิดที่อยู่ในสิทธิบัตรถูกปกป้องเป็นเวลาประมาณ ยี่สิบ ปี หากองค์กรต้องการนำไปใช้อาจต้องเสียเงินค่าใช้ประโยชน์จากความคิดที่จดสิทธิบัตร สองจุดสี่ ค้นหาจากข้อมูลเผยแพร่ Publication สามารถค้นหาข้อมูลจากวรรณกรรม เอกสารเผยแพร่ในงานประชุม นิตยสารการค้า รายงานของหน่วยงานรัฐบาล ข้อมูลในท้องตลาด ปัจจุบันข้อมูลอยู่บนฐานอิเล็กทรอนิกส์ ทำให้ง่ายและสะดวกในการค้นหา แต่เมื่อได้ข้อมูลที่น่าสนใจ ทีมงานพัฒนาอาจต้องติดตามต่อไปยังผู้เผยแพร่ หรือฐานข้อมูลที่เป็นระบบมากยิ่งขึ้น สาม การค้นหาภายใน Search Internally เป็นการค้นหาข้อมูลทางแก้ปัญหาจากภายในองค์กร รูปแบบที่นิยมมากที่สุดคือการระดมสมอง Brainstorming เป็นการใช้คำถามปลายเปิด และสร้างบรรยากาศการคิดสร้างสรรค์ที่ไม่ปิดกั้นความคิดใดๆของบุคคลหรือทีมงาน สี่ การสำรวจอย่างเป็นระบบ Explore Systematically นำทางแก้ปัญหาที่ค้นหามาได้มาสำรวจความเป็นไปได้ โดยใช้เครื่องมือช่วยคิดอย่างเป็นระบบ เช่น การแก้ปัญหาข้าวต้มแช่แข็งโดยใช้การคิดแบบแผนผังต้นไม้ ดังภาพที่ แปดจุดหก การแก้ปัญหาด้วยแผนผังต้นไม้ ข้าวต้มแช่แข็ง ปัญหาหลักคืออุ่นแล้วเละ แก้โดยการข้าวกับน้ำแกงใช้อุณหภูมิไม่เท่ากัน ดังนั้นให้แยกบรรจุภัณฑ์ที่อุ่น สองสเต็ป อุ่นน้ำแกงใส่ข้าวตามและอุ่นต่อ อีกวิธีหนึ่งก็คือทำให้ข้าวไม่นิ่มมาก แก้ปัญหาโดยเปลี่ยนพันธุ์ข้าว ปัญหารองเก็บได้ไม่นาน แก้ปัญหาโดยใส่สารกันเสีย หรือใช้อุณหภูมิแช่แข็งต่ำลง ห้า การสะท้อนทางแก้ปัญหาและกระบวนการ Reflect on the solution and process เป็นการระบุแนวคิดที่พอจะเป็นไปได้ เพื่อนำไปสู่ขั้นตอนการทดสอบแนวความคิดต่อไป การทดสอบแนวคิดผลิตภัณฑ์ การทดสอบแนวคิดผลิตภัณฑ์ Concept Testing เป็นการคัดเลือกแนวคิดขึ้นมาจากหลายแนวคิดที่พัฒนาขึ้นมา รวมถึงรวบรวมข้อเสนอแนะนำในการปรับปรุงแนวคิดจากลูกค้า โดยกระบวนการสำรวจและสื่อสารแนวคิดกับลูกค้ากลุ่มเป้าหมาย และวัดการตอบสนอง กระบวนการทดสอบแนวคิดผลิตภัณฑ์ประกอบด้วย เจ็ด ขั้นตอนได้แก่ หนึ่ง กำหนดวัตถุประสงค์ เป็นการตั้งวัตถุประสงค์ทางการทดสอบแนวคิดให้ได้คำตอบที่ธุรกิจต้องการ เช่น เพื่อค้นหาแนวคิดหรือผลิตภัณฑ์ที่ควรนำไปพัฒนาต่อ เพื่อปรับปรุงแนวคิดผลิตภัณฑ์ให้ตอบสนองความต้องการของลูกค้า เพื่อการคาดการณ์ยอดจำหน่าย สอง เลือกกลุ่มเป้าหมาย เป็นการกำหนดลูกค้าเป้าหมายที่เป็นศักยภาพของผลิตภัณฑ์ใหม่ในท้ายที่สุด เพื่อนำมาใช้ในการคัดเลือกผู้ทดสอบแนวคิด หากแนวคิดผลิตภัณฑ์อาจมีหลายกลุ่มลูกค้า ทำให้กลุ่มเป้าหมายในการทดสอบย่อมมีหลายกลุ่ม ต้องวางแผนการทดสอบที่เก็บตัวอย่างมากขึ้น ใช้เวลานานขึ้น จำนวนกลุ่มเป้าหมายในการทดสอบควรมีจำนวนมากเพียงพอให้ทีมพัฒนาเกิดความมั่นใจในข้อมูลที่ได้ เช่น การทดสอบแนวคิดผลิตภัณฑ์ที่วางจำหน่ายทั่วประเทศและลงทุนสูงในการพัฒนาสู่กระบวนการผลิต อาจต้องทดสอบแนวคิดในระดับพันคน เพื่อนำมาคาดการณ์ยอดขายและตัดสินใจลงทุนพัฒนาผลิตภัณฑ์ต่อไป สาม เลือกรูปแบบการทดสอบ การทดสอบแนวคิดสามารถดำเนินการได้หลายรูปแบบ เช่นเดียวกับการวิจัยตลาด เช่น การทดสอบแบบเผชิญหน้า ทางโทรศัพท์ ทางไปรษณีย์ ทางอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปดังตารางที่ แปดจุดสาม ข้อดีข้อเสียของรูปแบบการทดสอบ แบบเผชิญหน้า ข้อดีสามารถถามคำถามที่ซับซ้อนต้องการอธิบายได้ แสดงผลิตภัณฑ์หรือดึงผู้ตอบให้ร่วมกิจกรรมการวิจัยได้ ข้อเสีย รบกวนความเป็นส่วนตัว ต้นทุนค่าแรงสูง ผู้ตอบรู้สึกว่าถูกเผยตัว ทางโทรศัพท์ ข้อดีต้นทุนต่ำ สะดวกรวดเร็วเข้าถึงตัวผู้ตอบทันที ข้อเสีย รบกวนความเป็นส่วนตัว ไม่สามารถสำรวจด้วยคำถามที่ซับซ้อนหรือกินเวลานานได้ อัตราการตอบสนองต่ำ ทางไปรษณีย์ ข้อดีเหมาะกับลายลักษณ์อักษร มีความส่วนตัวสูง ข้อเสีย อัตราการตอบสนองต่ำ ไม่สามารถอธิบายได้ ทางอิเล็กทรอนิกส์ ข้อดี เข้าถึงผู้ตอบได้เป็นอย่างดี ต้นทุนต่ำ เก็บข้อมูลได้รวดเร็ว รวบรวมผลได้ทันที ให้ความรู้สึกเป็นส่วนตัว สามารถใช้กับแบบสอบถามที่ซับซ้อน ต้องมีภาพวิดีโอประกอบได้ ข้อเสีย เลือกขอบเขตของกลุ่มตัวอย่างได้ยาก คุณภาพของข้อมูลอาจไม่ดีนัก ต้องอาศัยการลงทุนด้านโปรแกรมคอมพิวเตอร์ ควบคุมการตอบของผู้ตอบได้ยาก สี่ สื่อสารแนวคิดผลิตภัณฑ์ การสื่อสารแนวคิดผลิตภัณฑ์มีหลายรูปแบบ ซึ่งสามารถเลือกให้เหมาะสมตามรูปแบบการทดสอบ และรูปแบบผลิตภัณฑ์ใหม่ เครื่องมือที่ช่วยให้สื่อสารแนวคิดเป็นรูปธรรมมากขึ้นคือ การพัฒนาโปรโตไทป์หรือต้นแบบ ที่อาจเป็นต้นแบบให้สื่อสารด้วยคำพูด ภาพสเก็ต รูปภาพ เรื่องราวที่มีรูปและข้อความประกอบ วิดีโอ สื่อสารสนเทศ หรือโมเดลจำลอง ห้า การวัดการตอบสนองของลูกค้า การวัดการตอบสนองของกลุ่มเป้าหมายสามารถวัดได้จากแนวโน้มการตัดสินใจซื้อ ในรูปแบบสเกลจาก หนึ่งถึงห้า ดังแสดงในภาพที่ แปดจุดหก นอกจากนี้ยังสามารถตอบถามข้อเสนอแนะเพื่อใช้ในการปรับปรุงแนวคิดผลิตภัณฑ์ได้ ภาพตัวอย่างแนวคิดผลิตภัณฑ์ชาข้าวไรซ์เบอร์รี่ที่บรรจุในรูปแบบซองแยกสำหรับชงแต่ละครั้ง ให้วิตามิน บี หนึ่ง สูง บำรุงสายตาและระบบประสาท ขนาด สิบสอง กรัม มีราคา สิบสอง บาทต่อซอง บรรจุในกล่องกล่องละ ยี่สิบ ซอง ราคา สองร้อยสี่สิบ บาท ท่านมีแนวโน้มตัดสินใจซื้อผลิตภัณฑ์นี้มากหรือน้อยเพียงใด หนึ่ง คือไม่ซื้ออย่างแน่นอน สอง อาจไม่ซื้อ สาม เฉยๆ สี่ อาจซื้อ ห้า ซื้ออย่างแน่นอน ข้อเสนอแนะโปรดระบุ หก การแปลผล การแปลผลจากการรวบรวมการตอบสนองของลูกค้า สามารถดำเนินการตามวัตถุประสงค์การทดสอบแนวคิด เช่น เปรียบเทียบระหว่างแนวคิด เอ และแนวคิด บี หรือปรับปรุงแนวคิด เอ จากการรวบรวมข้อเสนอแนะ เจ็ด การนำเสนอผล การทดสอบแนวคิดผลิตภัณฑ์ ช่วยให้ทีมพัฒนาผลิตภัณฑ์ ได้รับข้อมูลจากลูกค้ากลุ่มเป้าหมายในท้องตลาด ตั้งแต่ช่วงเริ่มต้นการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ ดังนั้นการนำเสนอผลสามารถสะท้อนให้เห็นขนาดตลาดที่เป็นไปได้ การยอมรับแนวคิดผลิตภัณฑ์ รวมถึงการปรับปรุงแนวคิดผลิตภัณฑ์ใหม่ให้ดียิ่งขึ้น เพื่อวิเคราะห์ต่อไปว่า การพัฒนาแนวคิดผลิตภัณฑ์มีความคุ้มค่าและเป็นไปได้มากน้อยเพียงใด รวมถึงเป็นข้อมูลพื้นฐานในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ที่เป็นรูปธรรมเชิงธุรกิจต่อไป ค่ะเราจบตอนที่สองนะคะ ซึ่งจะพอดไว้ในหน้าที่ ยี่สิบแปด นะคะ และเดี๋ยวมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ซึ่งเป็นตอนที่ แปดจุดสาม ซึ่งอยู่ในหน้า สามสิบสอง นะคะ ในคลิปที่ สามทับสาม ในหน่วยที่ แปด ค่ะ